วันนี้เป็นวันออกพรรษา วันมหาปวารณา พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ก็ได้กราบคารวะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผ่านไปแล้ว แต่คณะสัตยาญาติโยมก็ได้กราบคารวะ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่จำพรรษาด้วยกัน พวกเราท่านทั้งหลายการอยู่ด้วยกันก็บางครั้งอาจจะมีการประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจคือแนวความคิด กับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ในวัด ของหลวงพ่อหรือว่าตลอดถึงหลวงพ่อที่เป็นหัวหน้าพวกเราท่านทั้งหลายก็คงได้ประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายด้วย วาจาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้ง ครูบาอาจารย์นะแต่หลวงพ่อลงไปจนถึงคณะสงฆ์พระสงฆ์ทุกรูป ขอให้พระสงฆ์ทั้งหลายอโหสิหรือตลอดหลวงพ่ออโหสิให้กับคณะสัตยาญาติโยม ก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายคณะสัตยาญาติโยมก็เช่นเดียวกันถ้าว่าประมาทครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ได้ กระทำด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ขอให้พวกเราอโหสิให้คณะสงฆ์เช่นเดียวกันขอให้พวกเราเจริญ ทั้งคดีโลกและคดีธรรมปรารถนาสิ่งใด อยู่ในกรอบศีลธรรมขอให้สมหวังดังปรารถนาดวงตาเห็นธรรมในที่สุดอหังคมามิตุมเฮหิปิเมคมมิตับบัง เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเบปมัชชิตวาปัสสะโซนปมัสสติ โซมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันทิมาอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง วันนี้เป็นวัน ภาวนาออกพรรษาคณะสัตยาญาติโยมรู้สึกว่าอบอุ่น การปฏิบัติธรรมของพวกเราที่ผ่านมาในพรรษานี้ 2556 วันนี้เป็นวันสุดท้ายถ้าเป็นนักมวยฮะ เขาก็ตีละครังกันแล้วเนี่ยแป้งไปว่าหมดยกฮะ ปี 2556 เนี่ยหมดยกละพรรษา3 เดือน แต่ถ้าจากนั้นก็คงจะเป็น ซกนอกเวทีซกซ้อมกัน แต่ว่าเอาจริงจังคือตั้งใจ3 เดือน คล้ายๆว่าเราขันกิเลสของเราเข้าสนอ เข้าหลัก เพื่อประหารกิเลส สิ่งที่มันชั่วช้าเสียหายเราก็พยายามขันใส่3 เดือนให้มันอยู่ ถ้าจากนั้นไปแล้วก็ขันไม่อยู่ทีนี้ เพราะว่ามันวงกว้างไป เพราะนั้นใน3 เดือนข้าพเจ้าจะงดบุหรี่ข้าพเจ้าจะงดเหล้าข้าพเจ้าจะงดการพนันข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวัน ข้าพเจ้าจะใส่บาตรข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า ตลอดไตรมาส3 เดือนข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า ทุกวันพระข้าพเจ้าจะรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระ ข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกเช้าทุกเย็นในพรรษา สิ่งเหล่านี้พวกเราก็ได้ ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน ไว้ในจิตในใจของพวกเรา แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ให้พวกเราทบทวนดูว่าการที่พวกเราได้ ตั้งจิตอธิษฐานเรียกว่าตั้งจิตตั้งใจมั่นที่จะสร้างคุณงามความดีนั้น เป็นไง ขาดตกบกพร่องไหม อยากจะให้พวกเราทบทวนถ้าว่า ถ้ามันขาดตกบกพร่องก็เอาพยายาม ชดเชยไปอีกกี่วันกี่เดือน ให้เต็มบริบูรณ์ เหมือนกับเสื้อผ้าเราที่มันขาด มันเป็นรูมันขาดเราก็ต้องปะเย็บชุน ให้มันอยู่ในสภาพนี้ก็เหมือนกันนะ เมื่อพวกเราตั้งจิตอธิษฐานแล้ว ก็จะให้มันขาดตกบกพร่อง ถ้ามันขาดตกบกพร่องเราก็ไม่ ภาคภูมิใจไม่ใช่เหรอ ถ้าเราทำอะไรมันขาดตกบกพร่องเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ใครรักษาศีลมันขาดในพรรษาพรรษาศีลเอ้า ข้าพเจ้าจะรักษาศีลเพิ่มอีกเพอแถมสองอีกต่างหากทำไมมันขาดวะ นี่แหละ จากนั้นก็ให้ประกอบคุณงามความดีอย่างอื่นนั่งภาวนา เดินจงกรม แต่ที่ยังไงออกพรรษาก็จะให้ออกจากคุณงามความดีนะ บางคนพอออกพรรษาแล้วก็เบิกถอยหลัง กินเหล้าเข้าอีกตามไม่จริงมันไม่ถูกหรอก ถ้าห่างไปแล้วก็ควรจะห่างไปเลยนะดีที่สุดจะไปประกอบทำไม สิ่งที่มันไม่ดีอยู่แล้วก่อนที่เราจะ งดก็เราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดี เราจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานงด พองดเสร็จแล้วนะเราจะไป ถลำเข้าไปอีกเหรอ เราก็ต้องใช้ปัญญานะใช้ความคิดใช้สติใช้ปัญญา ใช้ความรอบคอบของพวกเราท่านทั้งหลายนั่นนะ แต่ถึงยังไง อย่างพวกเราอย่างหลวงพ่อน่ะปีนี้เท่าไหร่ พรรษา49พรรษา49ปีเนี่ย แล้วก็ปีหน้าพรรษา50มันไม่ใช่แก่แต่เฉพาะพรรษานะ ชีวิตของพวกเราแก่ไปเรื่อย หลวงพ่อรู้สึกเลยนะแก่ขนาดนี้นะการเดินการ จะไปที่ไหนๆลงจากก้าวลงไปในที่ต่ำ หรือจะข้ามก้าวไปที่อื่น หลวงพ่อต้องระมัดระวังอย่างมาก กลัวเข่าจะอ่อนมันถลำลงไป นี่แหละ อันนี้ก็คือความแก่ของร่างกายมันไม่ใช่แต่ได้พรรษาเฉยๆนะ ร่างกายของเรานะมันแก่ไปเรื่อยเพราะนั้นอย่าตั้งอยู่ในความประมาท เพราะชีวิตของพวกเรา บางคนแก่ขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จักประมาณความแก่ของตัวเองเพื่อจะฟิตร่างกาย ออกกำลังกายให้เข้มแข็ง ให้มันคืนสภาพปกติมันไม่ได้หรอก อย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะร่างกายเหมือนกับรถนั่นแหละ ถ้ารถเราใช้ไปหลายๆปี วิ่งไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งหลวมใช้ไปนานเท่าไหร่เพราะมันติดเครื่อง รถขนาดรถมันยังดับเครื่องไว้นะ เวลาจอดมันก็ดับเครื่องไว้เวลามาถึงที่เห็นไหมเราก็จอดเครื่องไว้ เวลาเราจะไปเราจึงค่อยสตาร์ทเครื่องเครื่องมันจะค่อยทำงาน อันนี้เราตั้งแต่เราเกิดมานะ เราเคยดับไหม หายใจตั้งแต่เราวันเกิด ไม่เคยหยุดกลางคืนเรานอนหลับมันก็ยังหายใจอยู่ ยิ่งหายใจแรงอีกต่างหาก เวลาเราหลับ นั่นแหละแปลว่าร่างกายของเราไม่เคยดับเครื่องเลย70-80 ปีอย่างหลวงพ่อเนี่ย69 ปีไม่เคยดับเครื่องเลยตั้งแต่วันเกิดมา เพราะนั้นเครื่องไม่ให้มันหลวมก็อยู่ไม่ได้ แต่ขนาดรถเนี่ยก็ยังน็อตหลวม ฟันเฟืองหลวม อะไรต่อมีอะไร ชำรุดทรุดโทรมแต่ถึงยังไง เวลา เราก็ต้องประคับประคองต้องสตาร์ทเครื่องเอาไว้ เพื่อรักษาเครื่องยนต์เพื่อรักษารถเอาไว้ ถ้าหากว่าเราไม่สตาร์ทเครื่องเอาไว้เครื่องมันยิ่งเกิดสนิมอีก ต่อไปอีกใช้ไม่ได้อีก นี้ก็เหมือนกันพวกเราที่ออกกำลังกายก็คล้ายๆกับพอประมาณ ถ้าเราออกมากเกินไปก็ทำให้เครื่องพังได้ง่ายๆอีกเหมือนกันนะ วิ่งเลยสิ แก่ๆอย่างนี้ วิ่งเกินประมาณ เผลอๆกันในหัวใจวายตายได้ง่ายๆอีกเหมือนกัน แต่ถ้าว่าไม่ออกกำลังกาย ไม่ขยับเขยื้อนเลย ขี้เกียจให้เขาหามไปที่ไหน เพราะขี้เกียจเดินเพราะแก่แล้วเอา ลูกหลาน ข้าแก่แล้วให้สู้เจ้าหามไปที่ไหน พอหามไปหามมาไม่ถึงเดือน 2-3 เดือนเนาะ ผังผืดมันติดทีนี้ติดแข้งติดขาติดพังผืดเดินไม่ได้อีก ผลที่สุดก็เลยจะเดินเองก็เดินไม่ได้ทีนี้ ต้องให้เขาหาม ถ้าไปยังไงต้องคานไปทีนี้เพราะไปไม่ได้เพราะเหตุไรเพราะผังผืดมันติด นี่แหละ อันนี้เราก็ต้องช่วยตนเองออกกำลังกายบ้าง แต่ก็อย่าให้มันเกินไปเพราะเราแก่แล้ว ต้องรู้จักประมาณตน ละประคับประคองไปอย่างนั้นแหละจนถึงจุดจบของชีวิตแต่ถึงยังไงถึงพวกเราร่างกายของพวกเรา จะเป็นยังไงแต่จิตใจของเรานั่นแหละสำคัญกว่าทีนี้ เพราะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญเรื่องของใจ คือตัว รู้สึกนึกคิดอยู่นี่แหละ ตัวนี้แหละตัวสำคัญ ในทางพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านให้ความสำคัญตัวนี้มากกว่าเรื่องของร่างกาย แต่เรื่องของร่างกายอีกสักวันหนึ่งเถอะ มันก็จะต้องไปตามสภาพของมัน เกิดแก่เจ็บตายในที่สุดไม่มีใครที่จะหลบหลีกไปได้ แต่ คุณธรรมศีลธรรม จริยธรรมศีลสมาธิปัญญา ที่เราพวกเราบำเพ็ญอยู่เนี่ย มันจะเข้าสู่จิตใจเข้าสู่นามธรรมเพราะใจคิดซะก่อนมันค่อยทำค่อยมารักษาศีลไม่ใช่เหรอเราคิดซะก่อนจะค่อยมารักษาศีลมาไหว้พระสวดมนต์ ในเมื่อเรามาไหว้พระสวดมนต์มารักษาศีล บุญกุศลอานิสงส์ไหว้พระอานิสงส์ศีลอานิสงส์ทานอานิสงส์ บำเพ็ญคุณงามความดีมันก็เข้าสู่จิตใจเพราะใจเราคิดซะก่อนเราค่อยมาวันนี้ ถ้าเราไม่คิดซะก่อนมันจะมาได้อย่างไรอย่างคนตายมันมาไม่ได้หรือว่าไม่มีศรัทธาก็มาไม่ได้ แต่มันมาได้อย่างนี้ก็เพราะว่าเราคิดซะก่อน ในเมื่อเราคิดแล้วก็มาประกอบคุณงามความดีพร้อมกันอย่างนี้นะแล้วก็มานั่งภาวนาฟังเทศฟังธรรมอย่างนี้นะ บุญกุศลก็เข้าสู่จิตใจของพวกเราเมื่อพวกเรา มีบุญมีกุศลเข้าสู่จิตใจ ของเราแล้วนะเราจะไปณสถานที่ใด เราก็อบอุ่นเพราะว่าเราได้ประกอบคุณงามความดีเราไม่ได้ทำความชั่วช้าเสียหาย กับใครๆไม่ทำให้ใครเดือดร้อนกับตัวของเรา มีแต่ประกอบคุณงามความดีมีแต่สร้างบุญสร้างกุศล ใส่ตัวของพวกเรา ในเมื่อถึง ข่าวจำเป็นข่าวสุดท้ายของเราอะไรทีนี้ที่จะ ล้มหายตายจากไปจากโลกร่างกายทนไม่ไหวละ จะต้องแตกสลายละคราวนี้ ร่างกายแตกแน่ๆละคราวนี้ ใจของเราก็ออกจากร่างนะ ออกจากร่างกายของเรา ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะไปอยู่สวรรค์ชั้นพรหมไปพักผ่อนซะก่อน เราเกิดมาในโลกนี้เหนื่อยวะ เราไปพักอยู่บนสวรรค์ซะก่อนจ้ะ เมื่อมีโอกาสเราจะค่อยลงมาเกิด อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรามีบุญหนักสักใหญ่กว่านู่นขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง พระศรีอริยเมตไตรลงมาตรัส มาอุบัติขึ้นในโลกพวกเรายังค่อยลงมาเกิด ในยุคสมัยนั้นพอมาเกิดแล้วก็ได้ บำเพ็ญตนเป็นคนดี ในศาสนาของพระศรีอานพระศรีอริยเมตไตร บุญกุศลของเราก็พอกพูนเพราะเหตุไรเพราะว่าเราเลือกมาเกิดได้ เพราะเหตุไรเพราะเรามีบุญเหมือนกับเราเลือกไปต่างประเทศอย่างนั้นล่ะเราจะไปประเทศไหนถ้าเรามีเงินนะ จะไปอังกฤษอเมริกาไปขั้วโลกไหนไปได้ทางนั้นเพราะเหตุไรเพราะเรามีเงินเลือกไปได้ แต่ถ้าว่าคนไม่มีเงินเลือกไม่ได้นะจะไปที่ไหนไปไม่ได้ไปจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เผลอๆยังออกนอกประเทศไม่ได้อีกต่างหากเพราะอะไรเพราะไม่มีเงินจะไป ถ้าไปก็ไม่รู้จะทำยังไง พอไปมันไปใช้เงินได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะไปสู่สวรรค์นะคือไปใช้บุญตัวเอง ไม่ได้ไปสร้างบุญนะไปสู่สวรรค์นะโดยมากไปใช้บุญ เหมือนกับเราไปต่างประเทศนะโดยมากไปแต่ ทำเงินในประเทศตัวเองแล้วก็เอาเงินไปใช้ ไปเที่ยวไปเล่นไปสนุกสนาน ไปหากำไรชีวิตนะฮะ บางคนหาทุกข์ให้กับชีวิตก็มีไม่น้อยเหมือนกันมีมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ให้ตั้งอกตั้งใจเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติถ้าตกตั้งอกตั้งใจ รักษาศีลทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเรานะ วันนี้หลวงพ่อจะไม่พูดอะไรมากอยากจะให้พวกเรา ฟังเทศของหลวงพ่อหลวงพ่อเทศ ที่จะออกเนี่ยแหละจะออกงาน ทอดกฐินที่จะถึงเนี่ยนะแผ่นที่48นะ ลำดับที่5หลวงพ่อฟังดูแล้วก็เป็นการกล่าวย้ำเตือน ลูกศิษย์ลูกหาอย่าลืมตัว อย่าลืมตัวอย่าไปดูถูก เหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ให้สำรวมกายวาจาให้สำรวมใจของตนเองไว้ ไม่ใช่ว่าหลวมปากแล้วก็พูดไป ถ้าว่าพูดไปแล้วมันผิดเป็นบาปกรรมอกุศลทั้งที่เราสร้างบุญสร้างกุศลมา พอสมควรแล้วแต่ไปพูดไป คิดไปทำเข้าไปก็ทำให้ บุญกุศลของเรา ตัดทอนลงไปเป็นบาปอกุศลขึ้นมาสู่จิตใจของพวกเราได้เพราะนั้นฟังดูนะหลวงพ่อจะ กล่าวย้ำเตือนอย่างไรสำหรับพวกเราให้นั่งสมาธิฟัง เมื่อนั่งสมาธิแล้วก็ให้นั่งต่อไปอีกนะ แต่เทศยาวพอสมควรนะ เทศกันนี้ประมาณ60กว่านาทีชั่วโมงกว่าๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรละพวกเรามาปฏิบัติธรรมฟังไปเพื่อเป็นแนวความคิด เทศกันให้เป็นเทศที่ มากหลากหลาย ในแนวความคิดนะ มีทั้ง เกี่ยวกับกล่าวย้ำเตือนพวกเราท่านทั้งหลายด้วย มีทั้งเปรียบเทียบด้วยมีทั้งสอนเรื่องสมาธิ ปฏิบัติ ตนเองด้วย ผมหลวงพ่อเอาไปเปิดที่กรุงเทพเมื่อคราวที่แล้วพอไปถึงก็เปิด บางคนก็มาขอเหมือนกันนะโอ้หลวงพ่อเทศกันนี้ไม่เคยเห็นหลวงพ่อเทศดุเดือดถึงขนาดนี้เขานะ บางทีหลวงพ่อไม่พูดดุเดือดนะพูดนิ่มๆนะ พูดเป็นนิ่มๆแต่เป็นแนวความคิดให้พวกเราได้คิด เพราะไม่ใช่ว่าจะพูด ไม่ได้คิดได้อ่าน มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่หลวงพ่อไม่ใช่ดุด่าว่ากล่าวนะ หลวงพ่อเนี่ย มีแต่อ้างเหตุผลให้พวกเราได้ฟัง ได้ฟังได้ศึกษา ว่าเป็นอย่างนี้ดีไหมเป็นอย่างนั้นดีไหม มีเห็นด้วยไหมเป็นอย่างนั้นเห็นด้วยไหมเป็นอย่างนี้ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละ หลวงพ่อมีแต่ชี้ประเด็นให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาฟังดูนะ MP3 ของหลวงพ่อนะทุกแผ่น โดยมากหลวงพ่อจะชี้ไปใน ทางนั้นล่ะ ไม่ได้มีเผด็จการเหมือนกันเป็นประชาธิปไตยเสียมากกว่า แต่บางครั้งอ้างเหตุผลไปแล้ว ล้อมรอบแล้วก็ ชี้เหตุผลฟันเปี้ยงลงไปเลยบางทีก็ใช้แนวความคิดของตนเองเข้าไปเลย นี่ผิดนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะอย่าไปทำนะอย่างนี้นะ แปลว่าร้ายแรงนะจุดนี้นะ หลวงพ่อก็จะบอกให้ฟัง เป็นจุดนะ เพราะเหตุไรเพราะพวกเรามาอยู่ด้วยกันเพื่อการศึกษาสิ่งไหนที่มัน เป็นพิษเป็นภัยสิ่งไหนที่มันเป็นโทษ สิ่งไหนที่มันเป็นคุณ สิ่งไหนที่จะเกิดประโยชน์สิ่งไหนจะเกิดโทษกับพวกเรา หลวงพ่อในฐานะ หลวงปู่หลวงตาที่พวกท่านทั้งหลายนับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ก็จะต้องแนะนำบอกกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายรู้อันนี้ผิดนะอันนี้ถูกนะอันนี้สิ่งควรไม่ควรนะ หลวงพ่อจะบอกเพราะนั้นเทศกันนี้ ก็จะให้ครูบาเปิดให้ฟังนะ ต่อนนี้ไปนั่งสมาธิแล้วนะทีนี้เปิดฟังได้นะ